พี่น้องมาหน้ามาพอรถเกี่ยวเขา ทุ่งนี่มันแก่ก้อนหมู่เนาะเขาเพิ่น เพิ่นน่ะ เห็นบ่ มักเบิ่งรถเกี่ยวเขาที่ได้ มาพอพอดีก็เลย ทำการถ่ายทำทันที รถทุ่มเก่าเลยจ้า เข้าไปใกล้กับที่ข้านย่าง รถเกี่ยวมาจากภาคกลางเลยจ้า เพิ่นมาเกี่ยวให้ทุกปีจ้าพี่น้องรถช่วงนี้ เพิ่นเพิ่นมาสามคันเบอร์หมู่หนึ่งลงบ้านโศก นี่มาเกี่ยวบ้านนาโพ เกี่ยวได้สบายแหละพี่น้องน้ำได้หลาย เกี่ยวได้สบายเพราะว่ารถมุนเห็นเป็นรถสะเทินบกสะเทินน้ำ ที่ยะเห็นอยู่ในอัน ยูทูบนี่น้ำหนักก็นี่อีก ใช่ เรียบร้อยที ดีเนาะได้เกี่ยวก้อนหมู่รถบาง
ว่าไอ้หมอเพิ่นมาลงก่อนเด้อมันอันยังเขาแก่เติบสิ้นเดือน
แม่นเขาเจ้า
เขาเจ้าจะสิ้นเดือน
นั่นที่ไหนหนึ่งมันบ่
เออ
ให้นี่ให้นี่ เดี๋ยวอยู่ทางนี้เห็นบ่เดี๋ยวอยู่สาม อันนั้นเดี๋ยวจังเทิงเด้
ของพญพี่
อันนั้นแม่จะเตี้ยนไหม
เขาบอกใจซุ่มนั่น
โอ
ขอ้งหน้าเจ้า หน้าพญาดำ
เขาเกี่ยวบ่
เกี่ยว
มันนี่เอาช่วงนี้ติ
เออ
ไม่ใช่เรียกกันสิบ่เอาต่อติ
พอไม่รีบคนพักไปบอกเรื่องมาคนมาเขามาแล้วแก
เออ เขาข่อยก็ซ้ำกันล่ะก็มีเรียเนี่ยเขาว่าบัญชียี่สิบพุ่นละ
เออก็จะพูดละ
เออ
ก็ว่าอีกแค่สามมือวะนะ
เออ พอดีไปหน้ามา เอ้ารถเกี่ยวตัวนี้มา
ไปแย่กับว่าเป่าตอนนี้ก็ได้
แอดเด้
แอดอันไปแย่จำปีนะ
ใส่หน้าแล้ว แก้คือกันตีเขาแล้ว
แล้วว่าเกี่ยวมื้อนี้เขานัดไปเกี่ยวมื้อนี้ไปเกี่ยวย่ำได้ก็ได้
โอ้ เขาเกี่ยวยามใดเขาเกี่ยวหมดขึ้นละ
เพราะว่ารถมันมาแล้ว
เออ
อาศัยว่าเขาเกี่ยวนี่แล้วเราแค่
อืม
เกี่ยว เจ้าของเขาขับดี
แล้วขับดีตัวพะไงนี่
แล้วบอกว่าบอกว่า ปีนี้ถ้าไม่ใช่ขับรถจักรขับรถแก้วมาเนี่ยเราเอามาเองเนี่ยหลงทางไปเป็นหน่อยเราว่ามันมาแม่
เอาแล้ว โอ้ยเราอัน
หลงทาง
เราขับมาเองขับรถใหญ่มาเองแม่มันนี่ บัดนี้ผู้ บ่มีมือสองติ ไป
แล้วเกี่ยวผู้เดียวตลอดปีกายก็เกี่ยวที่ตลอด
บ่มีมีมีผู้เกี่ยวอยู่ตอนไปเกี่ยวของข่อย มีผู้หนุ่มอยู่เกี่ยว
แล้วว่า
มันมานำกันสามคนเด้
ว่าปีนี้ขั้นนี้มาผู้เดียววางสิปีนี้
ปีนี้เราอาจสิมาผู้เดียว
เพราะว่า อัน อย่างหนึ่งอัน